สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเนยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนยก็จะมา reaction MV K-pop กันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับวงที่เนยจะมา reaction ในวันนี้นะคะ ก็คือวง TREASURE นั่นเองกับ unit แรกของ TREASURE นะคะ ก็คือ unit T5 นะคะ ซึ่ง member ประกอบไปด้วย จุงกิยู จีฮุน แจฮยอก โดยอง แล้วก็จองฮวานนั่นเองนะคะสำหรับใครๆหลายๆคนก็จะรู้มาแล้วเนาะว่า TREASURE เนี่ยได้ปล่อย Dance Practice ของเพลง Move มาแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะซึ่งยอดวิวตอนนี้ก็ 20 ล้านวิวเลย ซึ่งเนยก็ได้ทำ IR คลิป Reaction เป็น Dance Practice ของ TREASURE ไปนะคะ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยเนยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาติดตามเนยแล้วก็ดูคลิปนั้นไปซึ่งแบบว่ายอดคลิปก็แบบยอดวิวคลิปอะก็เกือบ 20,000 วิวเลยเนยขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเนยอยู่ที่มหาลัยเนยก็เลยได้ react กับเพื่อนไปนะคะ แต่วันนี้วันที่ MV ออกวันที่ 28 มิถุนาเนี่ยเนยกลับมาบ้านนะคะเนยก็เลย react คนเดียวแต่ก็เนยจะพยายาม react ให้สนุกที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะคะ MV ก็ได้ออกมาแล้วเนยก็จะไป reaction แล้วนะคะ คือแบบตอนนี้ MV ออกมาแล้วแค่หน้าปกคือแบบหล่อมากๆแล้ว ถ้าไงก็จะไป reaction MV กันแล้วนะคะ ก็ไปเลย1 2 3แกขึ้นลิฟต์ใส่สูทขึ้นลิฟต์คือหล่อมาก เฮ้ย
Are you ready?
หูจุนหล่อมากอะ
You made me feel like everything's so bright.
หล่อสุดๆเฟอร์รารี่ปะ
Yeah. 거지 같은 세상 속 유일한 butterfly. When I walk in the walk in the walk in the street 너 를 잡고 싶 어서 난 달랐지.
โอ้ โห ชุดจีฮุนคือแบบ C2
Yeah. 이불 밖은
คือเพลงเนี้ยมันแบบว่าเหมือน TREASURE โตขึ้นจากภาพลักษณ์เดิมแล้วสำหรับเนยที่เนยคิดนะ
하나로 지새는 이 밤
ป้าแจยอก
이제야 시작이잖아.
แฝดสัดสอง
하지 마.
โดยองหล่อมากลูกแม่หล่อมาก
Waiting for? Oh baby tell me what you
โหจีฮุน wet look อะแกใครจะรอด ใครจะรอดจีฮุนเชิ้ตขาว
Show me up. 나의 리듬에 올라 타
เชี่ย มันโหดสุด
Sounds like
เหลือแค่เชิ้ตขาวเต้นท่อนฮุกอะ
꿈 Let's take it 저 높이 to the roof. Count of 4, 5, 6까지 쭉
โห
좀 더 격해져 sounds like
โคตรโตอะเอาจริง
절대 지워지지 않을 꿈 Let's take it up
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะเพราะบ้านเนยติดถนนเนาะก็คือแบบ แกมันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการดู MV กับการเห็นเลยอะ
외모와는 달리
ชุดหนังนี่ดีมากอะ
나 내 맘에 불이 붙어 feel me now.
คือแบบมันเป็นชุดในโปสเตอร์ปะแต่คือโปสเตอร์ก็คือทำดีด้วยรอบเนี้ย
My classic
โอ้โห แจฮยอกกับซีทูเหรอ
shit.
โอ้โตไม่ไหว โอ้โหแจฮยอกชุดขาว คือเนยอะ ชอบเพลง Move ของ TREASURE มากนะคือแบบ นี่แหละคือแบบนี่แหละอะ โอ้โหจังหวะลูก ไม่มีแล้วนะ baby ไอแบบว่า baby คิเขาอะคือแบบโตแล้ว แล้วใครเป็นคนคิดให้แบบถอดสูทแบบตัวสูทออกอะเหลือแค่เชิ้ตอะคือแบบดีมาก แล้วคือเพลงดีสุดๆอะ จีฮุนไม่ใช่จุนกยูทำดีมากเพลงอะ ป๊าด โอ้ my god CG คือจึ้ง ฉันแขนกุดอะใครจะไปคิดว่า เราจะได้เห็น <laughs> คือมันโตจริงๆอะเพลงเนี้ย แต่ด้วยความที่แบบเสื้อเป็นอย่างนี้เนาะก็คงไม่มีท่อนที่แบบเปิดเสื้อออกมา ชุดขาวคือแบบ the best จีฮุนลูกจีฮุนลูก โอ้ยสไตลิสต์ค่ะ เสื้อข้างใน ไม่มี ข้างหลังคือขอทานมากนะจีฮุนแค่เสื้อกั๊กแต่ว่าจุนคยูแบบ ปิดแทนแขน ฮัลโหล YG ฮัลโหลปิดยิมทีฮัลโหล โตมาก โตมากมาก Reboot แกคือแบบ ภาพลักษณ์ใหม่ของ TREASURE แกอันนี้คือแบบภาพลักษณ์ใหม่จริงๆเพราะว่า โตขึ้นมาก ในเพลง Move คือตอนที่ดู Dance Practice ก็คิดว่าเพลงมันดูแบบโตขึ้น ท่าเต้นมันก็แบบแข็งแรงใช่ปะแล้วท่าเต้นสวยด้วย ซึ่งพอมาดู MV แล้วคือแบบ แก MV มันดูแพงมันดู luxu มันดูแบบ เฮ้ย แพงอะแล้วคือแบบดีมากแบบใส่ชุดขาวเต้นท่อนฮุกคือโอ้โห กะมาฆ่าทูเมแล้วป้ากะมาทำให้แบบทูเมเป็นลมเลยป่ะซึ่งแกจังหวะ ท่อนที่แบบว่าซีนที่ชอบที่สุดคือซีนที่จีฮุนแบบพิง แล้วก็จีฮุนก็แบบ หงายหลังไปแล้วก็แบบอยู่ในอ่างจากุซซี่เขาแบบเชี่ยคือขอพูดคำหยาบแล้วแบบใครเป็นคนคิด ท่อนนี้ใครเป็นคนคิดซีนนี้คือมันดีมาก แล้วแบบ member ทุกคนคือโตมากถึงแม้ว่าน้องจองฮวานจะแบบเด็กสุดแต่น้องก็คือแบบ charisma สู้พี่ๆได้เลยอ่ะกลายคือแบบมันดีไปหมดทุกแบบทุกอย่างมันดีแล้วคือแบบ นี่สินะ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นคือแบบ MV แบบ ดูไม่ได้มีอะไรเยอะมากแต่ MV มันแบบดึงดูดเรา ซึ่งเนยก็ชอบมาก คือมันดีมากแกแล้วก็ โหแบบ จุนกยูคือแบบ oh my god ทำเพลงดีสุดๆ คือแบบ ทำเพลงดีมากแล้วท่อนที่จุนกยูแบบว่าอะไรแบบอันนั้นร้องเดี่ยวโซโล่เดี่ยวใช่ปะแล้วก็แบบนอนกับพื้นไปคืออันเนี้ยเนยชอบมากๆ ชอบที่สุดของท่อนจุนแล้วคือแบบ นี่แหละจุนได้โชว์ศักยภาพแบบ ของจุนแล้วอะแล้วจุนก็ได้โชว์ศักยภาพในเรื่อง produce ด้วยซึ่งแบบมันดีมากๆ แกแล้วคือแบบ โดยองลูกดิฉันก็คือแบบโอ้ โตสุดๆ คุณแม่แบบ คุณแม่ถ้าจะฉีกสัญญาแม่ลูก ซึ่ง ลูกดิฉันโตมากแล้วน้องก็แบบ ทำมันออกมาได้ดีมากๆเลยจริงๆ แล้วก็ คือต่อไปคือใคร ต่อไปคือแบบน้องจองฮวานคือน้องจองฮวาน น้องจองฮวานโตมาก อย่างที่บอกว่าน้องจองฮวานแบบว่า charisma น้องมันสู้พี่ๆได้เลยอะแล้ว charisma แต่ละคนแบบ ไม่ได้แบบคนนี้โดดหรือคนนี้ด้อยลงไปคือแบบมันเท่ากันแล้วมันก็ดีมากๆ ซึ่ง โอ้โห ดีสุดๆ แล้วก็แบบ เสื้อจีฮุนก็คือแบบ เลยนะคะ เราก็จะแบบว่า เราจะไม่แบบว่า hate ศิลปินเนาะ ซึ่งในข้อนี้เราก็ได้เลยนะ เราจะไม่ hate ศิลปิน ซึ่ง สไตลิสต์นะคะ คือแบบมันดีมากๆเลยอะคือแบบชอบมากๆแล้วคือแบบมันดูเรียบแต่มากแต่มันก็แบบดูดีอะเออแกคือฉันชอบมาก MV แบบเนี้ย YG แกควรทำแบบนี้ให้ TREASURE ตั้งนานแล้วแล้วเพลงก็ดีมากๆเออเนาะแล้วก็สำหรับ T5 เนี่ยก็จะแบบว่าได้ขึ้นโปรโมทด้วยซึ่งเนยคิดว่า วันที่ขึ้นวันแรกนั่นก็น่าจะคือวันที่ขึ้นอินกิกาโยก็คือวันอาทิตย์ที่ใกล้จะถึงนี้คือวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะยังไงทุกคนก็ฝากติดตามดู stage แรกของ member T5 ด้วยเนาะซึ่งแกมันแบบ มันดีมากๆเนยชอบเพลง MOVE มากๆเพราะแบบมันเหมือนแบบว่า TREASURE พัฒนาขึ้น TREASURE โตขึ้นเออจริงเนี่ยแบบ กลับมาพร้อมความโตขึ้นนะเออเนาะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเนยเนาะแล้วก็หรือก็กด subscribe เนยนะคะ ก็ แล้วยังไงเราก็ไปปั่นวิวให้กับ TREASURE T5 กับเพลง MOVE ด้วยเนาะซึ่งแกมันดีมาก ซึ่งเนยคิดว่าเนยตัดคลิปเสร็จเนยก็จะไปหวีดต่อไปแบบ <sighs> ดูต่อคือแบบดีมากๆช็อตจีฮุนใส่เสื้อ เชิ้ตขาวยังติดตาตึงใจถ้าไงกันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย